ว่ากันว่านะครับเกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี ที่เล่นยากที่สุดเลยนะครับแต่เปิดมาทำไมหน้าตาเป็นอย่างงี้วะ <laughs> ทำไมหน้าตาผมเป็นอย่างนี้ครับจำได้ว่าตอนเลือกมาไม่ใช่แบบนี้นะผมเลือกมาเป็นหัวเห็ดนะฮะโอเคตอนนี้เราจะเริ่มออกไปจากห้องนี้กันนะครับออกไงวะกด A Open X Open ไขกุญแจครับอ๋อทำอะไรอะโอเคเปิดแล้วเว้ยมาจะยากสักแค่ไหนเชียวคนข้างในเขาทำอะไรอะ <laughs> เขาชาบูชาบูอะไรโอ้โอเคอันนี้อะไร read message อ๋ออันนี้เป็นการสั่งเสียเอ้ยเป็นการสั่งสอนนะฮะโอเคโจมตีอันนี้ โจมตีเอาไม่โดนโจมตีอุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นไงเล่า first blood first blood อ่ะเราเอาไปด้วยครับเราจะพาเขาไปด้วยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจอนี่นี่ก็แอบมองชาวบ้านเข้าห้องน้ำเข้าห้องอุ้ยกดผิดเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำอ่าตายไปครับรู้สึกว่าจะใส่ G-string ด้วยนะครับเนี่ย ความยากมันอยู่ที่ใดอุ้ยไม่โดนไม่นะครับขึ้นบันไดไหมครับเราติดคุกมานานแล้วครับจุดไฟตรงนี้นะจะช่วยเพิ่มเลือดหรือเปล่าครับบอนไฟโอเค เพิ่มทำไมเลือดมันเต็มอยู่แล้วประตูนี่ทำไมใหญ่จุงเบยเปิดเข้าไปครับฮึบ อึบ อึบจะหนี หนีออกจากที่นี่ประตูใหญ่เหลือเกินนะมันมันมันผิดกับ <laughs> มันผิดกับอนาโตมีของเรานี่ยังไม่ถึงครึ่งของประตูเลยครับ ตัวอะไรมันสามารถออกประตูได้สูงขนาดนั้นนะ นี่อะไรครับ get away อุ้ย อุ้ย get away เดี๋ยวเดี๋ยวเอือโอ้ เดี๋ยวมันบล็อกได้ป่าวะเฮ้ยเดี๋ยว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 มันบล็อกไงวะไอ้บล็อกบล็อกเนี่ยโอเคบล็อกมามา มาเฮ้ย บล็อกเอืออุ้ยบล็อกได้ก็บ้าแล้ว ตีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  อุ้ยมันกระโดดได้หลบหลังกล่องหลบหลังถังแล้วมึงเอ้ยเอาดิเอาดิ อุ้ยมันตัวใหญ่มากครับ อ้าวมันเดินติดอ่าไปทำอะไรอุ้ยมันตีอืม อ่า อ่าดื่มยา อุ้ยหมดแล้วนี่ว่ายาหมดแล้วโอ้ my god ยาอุ้ยตีตีตี ตีโอ้โหเลือดมันเยอะมากครับ เลือดมันเยอะมากครับ มีทางออกให้หนูไหม มีเปิดเอาล็อกอีก <laughs> เฮ้ยอย่า หลบหลบได้หรือเปล่าโอ้โหยังเสียเลือดอยู่ ต้องหาจังหวะหรือเปล่าวะ อ่าตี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 โอ้โหมันหลบยากเหลือเกินครับ เออ ตีมาดิตีมาดิ หลบเป็นไงเล่าตี ตี ตี ตีกำเนิดหัวเห็ดโอ้โอ้ my god หัวเห็ดสู้มันไม่ได้เลยครับ เอ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันเห็นทางออกอยู่มันลำมาล่อทางออกอยู่นู่นทางออกอยู่ขวามืออุ้ยหลบได้เอ้ยอ้าวโดนอะไร ยาอืม อืมไม่ได้แดกอยากกินเห็ดอะน้องอีกนานน้องอีกนานแล้วเลือดพี่เหลืออยู่ จะอุ้ย bonfire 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 ทำไมอาวุธเราอุ้ย นาย <laughs> ทิมเลย ทิมเลยอะไรเนี่ยอุ้ยได้โล่อ่าเราได้โล่แล้วครับมาครับมาครับเรามีโล่แล้วไม่กลัวต่อสิ่งใดไม่มีอะไรขัดขวางเราได้จะหนีไปไหน <laughs> จะหนีไปไหนอันนี้อะไรครับโอ้ยได้ครับนี่ครับโอ้โหกระบองเบลเลอร์เลยหนีไปไหน นายอยู่กับเราอีกนานอุ้ยเดี๋ยวบังได้เอาบังได้แล้วตีเอาตีผิด ฟาด ฟาดโอ้โหสามารถ take down ได้ครับ อุ้ยโอ้ โอ้ my god โดนอะไร มีคนโยนหินลงมามึงใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหดอะโหดบล็อกได้บล็อก บล็อกได้ เอ้ย ตี ฟาดเอายังไงวะอืม เฮ้ย เปิดล็อกอีกโอ้ ได้ยามากินครับอุ้ยได้กุญแจด้วยโอเคครับโอเคแล้วฮะเปิด นั่นไงแล้ว เอาศพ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 ลงไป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 โอเค อุ้ยเขามีอะไรมาตรงนี้เนี่ย นี่คือวิญญาณอุ้ยวิญญาณ วิญญาณตามติด วิญญาณเอาทีเดียวตายเลยโอ้โหสุดยอดครับมันเป็นอะไรที่อุ้ยอุ้ยอย่าอย่า อืมตีอ้ว มากันสองคนได้ยังไง ได้ยังไงอุ้ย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  ชวบจากนั้นจับอ้าวกดผิด ฟาดฟาดฟาด ฟาดในนี้มีอะไรครับเข้าไปดูหน่อยฮะ โอ้โอ้โห โอ้โห น้องชาย I'm coming เรามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ โอ้ยเดี๋ยวดิเออ เอาเหรอเอาเหรอเอาบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกนี่ก็ยิงจังเลยเอาบล็อก ยิงยิงนักเหรอยิงอ่ะอ๋อให้กดโจมตีโจมตีระหว่างล่วงลงไปจะทำให้ เรามาฆ่าเจ้าแล้ว ยา เออเอาดิเอาดิ อืมอืมอืมตายไหมตายไหมถามว่าตายไหมยายาโอ้มันบินได้อุ้ยอุ้ยมันบินได้ มัน บินได้ยานะเออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่สักครู่เดียวครับ กินยาก่อนครับ มามานี่มานี่อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลบอืมหลบได้ ตี ตี ตีหลบก่อนเอื้อ ตีอีกทีเดียวเท่านั้นอีกทีเดียว อีก อื้อตีไข่ อื้อตาย ตาย ตายไปครับ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโอ้เรามาสู่แสงสว่าง โอ้โห น้องเหยี่ยวย่าเออมันเอาผมไปแล้ว เฮ้ยพาไปไหนอะ อือหือส่งถึงที่เลยทีเดียวแล้วคือไปทางไหนนี่ไม่ไม่มีอะไรบอกเลยไม่ต้องเดินหาเองหมดเลยมีไหเพียบเลยในไหมันจะมีของหรือเปล่าครับ มีหรือไม่ประการใดไม่มีเลยแล้วจะตั้งไหไว้ทำไมวะเนี่ย ฮะทางนี้แน่ๆเลยนั่นไง เจ้าพบกับอุ้ยกดผิดอุ้ย เอาเหรออุ้ยโหตีใหญ่เลย ตีอุ้ยอุ้ยมันปาไฟได้ด้วยบล็อกได้จากนั้นอุ้ยมันปามาจากข้างบนเหรอวะโอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว เออ เออ เอออ้าวมันติดแข้งติดขาแล้วอ้าวลงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god ยังไงมีคนปาไฟอยู่ข้างบนเนี่ยไหนมึงปานัก มึงปานักพี่อยู่ในทะเลครับปาอยู่นั่นแหละฮะ ปาอยู่นั่นแหละลงไปเลยเฮ้ยอยาโอ้อย่าเพิ่งเดี๋ยวตกเฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โหหนู อุ้ยหนูตัวใหญ่จังวะหนูตัวใหญ่จังเบยเปิดไม่ได้ครับผม ต้องอ้อมครับผมขึ้นมาตรงนี้ครับผม มานี่ อุ้ยโอ้โหมีไฟอุ้ยข้างหลังด้วยอย่าอย่าเพิ่งอุ้ยอะไรเนี่ย imminent death rating หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวอืม rating rating หนึ่งเฮ้ยเออ อ่า ขอบคุณสำหรับการเริ่มใหม่ครับมานี่ อือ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 อุ้ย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 ไอตัวนี้แม่งไหนวะไม่เคยเห็นอุ้ยไม่เคยพบเคยเอื้อ นี่ก็มีโล่เบลเลอร์เลยอุ้ยโอ้โหมันปามาข้างบนอีกแล้วก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะฮะนี่ก็แค่เริ่มต้นเองครับ ตายไปไม่รู้กี่ตัวแล้วบล็อกอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันบ้าคลั่งบ้าคลั่งบ้าคลั่ง เอื้อ อ่าอ่าอันนี้ก็ป่าจ้าง มึงปานักใช่ไหม มึงปานักใช่ไหม มึงปานักใช่ไหมปานักเหรอฮะ ปาเหรอปาเหรอมึงตายกันทั้งหมดอ้าอย่าเอื้อ โอ้ my god ปาอยู่นั่นแหละปาอยู่นั่นแหละนี่ก็ตุ๋ยอยู่นั่นแหละนี่ก็ นี่ก็กระโดดใส่นี่ก็มากันเยอะโอ้ my god อย่าอุ้ยบล็อกบล็อกบล็อกเอื้อ triple block ไปแล้ว ลอยมาตายกันใหญ่เลย <laughs> ไม่สนของมึงแล้วมึงจะปาก็ปาไปเลย ปาก็ปาไปเลย ไม่สะทกสถานไม่สะอุ้ยกิ้งผิดโอ้ยกันจังหวะนี้ ไปแล้วอุ้ยอุ้ยรู้สึกว่า โอ้อย่าตามมาโอเคไหมน้องมานี่ บล็อก หงายเงือบ หงายเงือบบล็อก บล็อก หงายเงือบจำ combo ไว้ครับบล็อกหงายเงือบนะฮะเฮ้ย เออโอ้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 โห มึงเก่งมาจากไหนเนี่ย แล้วก็ต้องมาเริ่มวิ่งใหม่ดื่มก่อน อย่าตีอย่าโอ้ โอ้ อ้าไม่ได้หรอกไม่ได้อุ้ยนี่มันของเยอะจัง อุ้ยทำไมมันทางตันเหรอเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วโอ้ยมันดักสามตัวนะโอ้ยแต่แต่ละตัวนี่ตียังเบาเลยเออเอาดิเอาดิ เอ้ยเออโอ้ยมันตีติดใส่คอมโบไม่ยั้งอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าตีอย่าตีโอ้โหเล่นไฟเหรออย่าอย่าเล่นไฟเฮ้ยอย่าโอ้โหบล็อกวิดูเหมือนพลังจะหมดอือไอหมอนี่มัน berserk อุ้ยมันแรงเหลือเกินแรงสัตว์ ประหยัดจริงอ้าวตายหมดเลยครับ โอ้ย โอ้โหย มังกรอย่านะอย่านะโอ้ยอย่าโอ้โหไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกครับจังหวะนี้ หา bonfire เหรอไม่มีเลยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงหน้าไม้หน้ามงหน้าไม้มงอุ้ยเจอ bonfire เว้ยเล่นเหรอเล่นเหรอ bonfire อยู่นี่แล้วกูไม่กลัวอะไรทีนี้ เอ้ยมีคนเดินไปนู้นเว้ยตามตามตาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาไฟมาหมดเลยโอ้โหโอ้โหทำไมขวานมันใหญ่จังทำไมขวานมันใหญ่จัง โอ้ my god โอ้ยมันเหวี่ยง น่ากลัวมากครับจังหวะนี้นะฮะการสวนกันระหว่างขวานแล้วอุ้ยโอ้ยอ้ออย่า โอ้ my god เออเออทีเดียวตายทีเดียวนอนครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องเล็งดีๆฮะ ถึงกับทีเดียวนอนเอาตีอะไรเนี่ย ถึงกับทีเดียวนอน ตีโดนได้ไงวะไม่มีอะไรหยุดหัวเห็ดเขาได้จริงๆนะครับ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอทีเดียวตายด้วยรู้จักมั้ย หัวเห็ดพิฆาตอะ โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยโอ้โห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 อย่างอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย อ๋อขึ้นทางนี้ครับโอ้โห มีการบอกเลยฮะกินก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโอ้โหทรัพย์สินไม่ค่อยจะดีแล้วอ้อ อ้า อย่า ตีเป็นไงแล้วอย่างเงี้ยทีเดียว ทีเดียวอุ้ย ทีเดียวกูก็นอนนี่หว่าเริ่มสกายเลย เอ้ย เริ่มสกายเลยเริ่มสกายเลยไม่เอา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 ไม่เล่นไม่เล่นโหโตแล้วไม่เล่นหรอก โตแล้วจะมาตรงมาตีเล่นกันอะไรโอ้ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแล้วปัญญาอ่อนแล้วปัญญานิ่มอ้าวผิดด้านปัญญานิ่มตีไม่โดนสักทีวะปัญปัญญานิ่มปัญญานิ่ม ปัญญานิ่ม เปิดประตูหน่อยครับ ล็อกด้วยครับมีบันไดครับมีบันไดครับปีนขึ้นไปครับต่อแตะอ่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับเกิดอะไรขึ้นที่นี่อย่าหลบอย่าคิดจะหลบกระบองเรานะครับ double kill เลยทีเดียว ทางนี้แน่นอนครับนั่นมีตัวลอยอยู่สองตัวด้วยมีโล่ด้วยอุ้ยอุ้ยทำไมมันเจ็บเออโอ้โห สองทีเท่านั้นครับอยู่ตรงนู้นนี่เองนู้นนี่เองอย่าอย่าอย่าเฮ้ย ตีตีโอ้โหว้าวหันหลังกลับมา ตีว้าวหันหลังไปตีอุ้ยมันตีเรามันตีเราเดี๋ยวควักโล่มาก่อนมา ฮึบเออ เออเฮ้ย อืมอืมอืมตียัน ยันเขาให้เอ้ยตีผิดด้านเอ้ยเราเร็วกว่าเราเร็วกว่า ไม่สนใจแล้วฮะเราจังหวะนี้โอ้ย movement เป็นที่หนึ่งโอ้ my god โอ้ เดี๋ยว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 อุ้ยตันที่หายแล้วทางตัน ทางตันแล้วครับท่านผู้ชมครับกินก่อน โอ้ยังเยอะ ยังเยอะโอ้ยยา เอาเหรอเอาเหรอฮะ ตีทวนหน้า ทวนหน้าทวนหน้าตีโดนได้ไงวะ นี่โดนได้ไงวะฮะเฮ้ยเฮ้ยพลังงานหมดอืมพลังงานหมดกินพลังงานโอเคกิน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตีตีโอ้ยเรียบร้อยแล้วเสียงอะไรมันเปาะแปะเปาะแปะแถวนี้ กินยาก่อนกินยาให้น้องกินยาทำไมโอ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้ ดูมันทำครับดูมันทำยังไม่เล่นไฟอุ้ยมันดักตรงนี้นี่หว่าโอ้ละอ้อมได้ฮะ beware อุ้ยนั่นไงเดี๋ยวมันจะไม่มีปลาถังลงมาอีกไม่มีนี่หว่าทำไมไม่มีวะ ทำไรเลียให้เลียอะไรแต่ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้วเอาเหรอมาทีละตัวทีละตัวบอกว่าทีละตัวไงฮะเข้าไปเลยฮะหัวเห็ด โอ้โหนี่อะไรครับ try fire ลองไฟ projectile เฮ้ยโอ้โห โอ้เดินกลับโอ้ใครยิงอัดนมกู ใครยิงอัดนมกูเดี๋ยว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 เฮ้ยตรงนี้ปีนได้ตรงนี้ปีนได้เดี๋ยว อย่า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 อ๋อโอ้ my god เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ โอ้ยยิงอัดเลย โอ้ย นี่ฮะประตูนี้ครับสู่บอสครับเราขึ้นไปเผื่อจะมี bonfire ไม่มีไว้เฮ้ย bonfire โอ้ยโอ้ยโอ้มาปุ๊บก็เจออะไรก็ไม่รู้ฮะ มันมี message ให้อ่านเยอะขึ้นทำไมเกิดอะไรขึ้น projectile คือไม่มีครับ บอส <laughs> ไม่ได้หรอแม่งวิ่งไปไม่ทันแน่นอนครับวิ่งไปไม่ทันแน่นอนครับตอนนี้ตอนนี้เราต้องขึ้นแล้วครับจำเป็นนะมันจำเป็นมากเลยครับจำเป็นต้องขึ้นครับอย่าอย่าอย่า อย่า ขึ้นข้างบนก่อนน่าจะเป็นดีครับอย่ายิงอย่ายิงไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้เอาไปเลย projectile แล้วจะเอาอะไรมา projectile วะ ไม่มีอะไรเลยครับจะลงไปทุบมันได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ออา ลงไป อ้อ โอ้ my god ลงมาลงมาลงมา ลงมาโอเคขึ้นเลยนะขึ้นนะ ลงมายังลงมายังไหนวะ นี่ลงแล้วเว้ยลงแล้วเว้ยเว้ยขอกินก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ลงไปทุบแล้วลงไปทุบอืมเอาสิเอาสิ อืมยังไงเล่าเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าตีอย่าตีอ้า อย่าอย่าทำ อย่าทำเลยมานี่เฮ้ย ตีตีตีทุบหัวทุบหัวเอาอีกเอาอีกเฮ้ยมันโอ้ลงนี้แล้วจะไปยังไงวะเดี๋ยวดิโอ้ยโอเคขอบคุณที่ถอยให้โอ้ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีอย่าอย่าเออ เลือดเลยนิดเดียวแล้วเลือดเลยนิดเดียวอย่าตี กินยาก่อนโอ้นี่เฮ้ย เออเอาสิเอาสิ ตาย เย้ yes แม้ถ้าไม่ได้เรียนรู้วิชา กระโดดตีหัวมันนี่ ไม่ได้เลยนะครับฮัลโหล เอ้ยทำไมมีคนวิ่งกลับมา ทำไมอ่ะอุ้ยอะไรวะโอ้โหคุณรู้เลยทำไมวิ่งกลับอย่าพึ่งมันยังไม่มีบอนไฟ <laughs> กูเพิ่งผ่านอะไรมาแล้วกูมาเจออะไรอีกแล้วรวยรวยเอาดิเอาดิยังไงครับ ยังไงครับเฮ้ยทำไมมีทางอันนี้อะไรอ่านก่อนครับ เลีย เลียแปลว่าด้านข้าง ด้านข้าง อ่ะกูเข้าด้านข้างก่อนแล้วกันเอาหรือว่าตรงนี้วะนี่แน่เลยครับมีทางด้านข้างครับเฮ้ยยาโอ้ จะได้แดกเฮ้ยอ้อมมาทางนี้ได้ ได้เหรอวะ ได้หรือเปล่าเออได้เว้ยเฮ้ย ได้เว้ยเฮ้ย โอ้โห บีบโอ้ยโอ้ว้าวติดพิษติดพิษอ้อโอ้โหสามตัว โอ้ เฮ้ยทางมันเคลียร์แล้วแสดงว่าไม่มีแล้วอ่าไม่มีแล้วครับรอดไปฮะโอ้ถ้ามีอีกนี่แม่งจะใจร้ายเกินไปแล้วเราต้องไปทางนี้ฮะทางที่เราคุ้นเคยฮะ คุ้นเคยโอ้ my god เอาเล่นเล่นอุ้ยตีตีโอ้โอ้โหมันตีแรงนะไอ้พวกนี้โอ้ ไม่โอ้ยตีสวนมาเอาเหรอเอาเหรอเอาตีผิดด้านเอา ลาก่อนครับเจอกันใหม่ part หน้าอุ้ยโอ้ มันจะโดดดีๆขนาดมันครับ โอ้ย